พ้นช่อง 7 ชีวิตไม่ตกต่ำทับทิม อัญรินทร์เปิดใจพูดสาเหตุแท้จริง หลังไม่ต่อสัญญาต้นสังกัด เรียกได้ว่าผันตัวเป็นนักแสดงอิสระอีกคนแล้วสำหรับนางเอกสาวสวย ทับทิม อัญรินทร์ที่ล่าสุดได้มาเปิดใจครั้งแรกกับการไม่ต่อสัญญากับช่องมากสีที่อยู่มานานถึง 13 ปี พร้อมเคลียร์ประเด็นจบด็อกเตอร์ทางที่ไม่เห็นไปเรียนผ่านทางรายการดัง โดยทางนี้สาวทับทิมออกมายอมรับอย่างเปิดใจว่าตัดสินใจนานมากนะคะ แต่โชคดีผู้ใหญ่เข้าใจและให้เวลาคิดเต็มที่เลย เพราะว่าก่อนหน้านั้นผู้ใหญ่ก็เรียกเข้าไปคุยในเรื่องของการต่อสัญญา แล้วก็มีละครที่จะวางให้อีก2เรื่อง แต่เราดูแล้วนะตอนนั้นด้วยระยะเวลาการทำงานของเรา เราคิดว่ายาวนานแล้ว เราก็มาตัดสินใจว่ายังไงดีกับการต่อสัญญารอบนี้ ก็มีการปรึกษาผู้ใหญ่ในวงการหลายคน พี่ๆในวงการหลายคนมากๆ ปรึกษาที่บ้านครอบครัวก็ใช้เวลานานพอสมควร สุดท้ายได้ข้อสรุปว่าสิ่งที่เราอยากจะได้จริงๆ คือเราอยากมีความก้าวหน้าทางด้านงานละคร เราก็เลยตัดสินใจขอผู้ใหญ่เป็นอิสระ อย่างไรก็ดี เธอเองก็เผยว่าแม้จะไม่ได้ต่อสัญญาช่อง แต่ก็ยังมีรายการที่ถ่ายกับช่องอยู่ โดยบอกว่ามีค่ะ เป็นรายการที่ทับทิมทำด้วยกันกับเทโร แล้วอยู่ช่องนั้น ส่วนละครยังเหมือนเดิม เราเป็นนักแสดงอิสระ เราสามารถร่วมงานได้กับทุกที่ อย่างทางช่องเดิมมีบทที่น่าสนใจ อยากให้เรากลับไปเล่นแล้ว เวลาลงตัวพอดี ก็ยินดีมากๆเลยที่จะกลับไปเล่น จบด้วยดีค่ะ เพราะผู้ใหญ่เข้าใจ ผู้ใหญ่น่ารักมาก จริงๆ พูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ทุกๆคน พี่ๆที่ช่องเรายังเหมือนเดิมนะ เราก็ยังมีความรู้สึกเหมือนเดิมทุกอย่าง เพียงแต่ว่าสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไป ก็คือเรื่องของการปรับเปลี่ยนการทำงานก็แค่นั้น ทางนี้แม้ว่าชีวิตเธอจะเป็นนักแสดงอิสระแล้ว แต่ต้องบอกเลยว่าชีวิตไม่ได้ตกต่ำลง แถมมีงานรุมจีบมากมาย โดยเธอเผยว่าจริงๆก่อนหน้าที่จะอิสระมีผู้ใหญ่หลายๆที่สนใจติดต่อเข้ามาตลอด ต้องขอบคุณทุกคนมากๆที่อยากร่วมงานกับทับทิม แต่ณช่วงเวลานั้นเราอาจจะไม่สะดวกด้วยอยู่ในสัญญาด้วย หลังจากที่เราอิสระด้วยช่วงเวลาจังหวะอะไรมันลงตัวพอดี ทุกคนก็ได้เห็นว่าเราเปิดตัวกับพี่ชอตพี่เอสไปก่อน ทับทิมพูดเสมอนะว่าทับทิมเป็นนักแสดง สิ่งที่ทับทิมคิดเลย คือเราอยากเล่นในสิ่งที่เราอยากเล่นจริงๆ แล้วบทไหนที่ทำให้เรามีพัฒนาการ เราได้ฝึกฝนฝีมือ เราอยากก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง เรียกได้ว่าทัศนคติของเธอนั้น สมกับที่เรียนจบด็อกเตอร์มากๆ อย่างไรก็ดี หากใครอยากติดตามเธอเพิ่มเติม สามารถไปตามได้ที่เพจส่วนตัวเลย